เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์อนุชิตนิยมปัทมะ แพทย์เฉพาะทางโรคระบบการหายใจ และภาวะวิกฤตโรคระบบการหายใจ โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมาค่ะ ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก หมอเอ หมอปอดโคราช ถึงเคสผู้ป่วยรายหนึ่งที่อมพระพิฆเนศลงไปในหลอดลม โดยระบุว่า อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ อมเสร็จสำลักพระพิฆเนศลงไปในหลอดลม เดี๋ยวจะส่องกล้องหลอดลมไปคีบออกมา ใครมีคาถาอัญเชิญขอให้หมอด้วยครับ จะได้นิมนต์ท่านคีบออกมาง่ายๆ ก่อนจะโพสต์ข้อความอัปเดตอีกครั้งว่า อย่าไปอมพระสาบานกับใครอีกนะ พระพิฆเนศสำลักลงไปในหลอดลมด้านขวา คีบออกมาแล้วนะ จากการสอบถาม นายแพทย์อนุชิตได้ให้ข้อมูลว่า ผู้ป่วยเป็นชายอายุ สามสิบ ปี ถูกส่งต่อจากโรงพยาบาลสุรินทร์ มีอาการทางจิตเวช เข้ารับการรักษาอาการสำลักในหลอดลมด้านขวา เมื่อนำตัวไปเอ็กซเรย์ตรวจเบื้องต้น พบวัสดุของแข็งติดค้างในปอด หมอจึงใช้กล้องส่องระบบทางเดินหายใจ ก็พบวัตถุขนาดใหญ่ เท่ากับเหรียญบาทเล็กอยู่ในหลอดลมปอดด้านขวา ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีในการใช้เครื่องมือพิเศษคีบออกมาพบว่าเป็นพระพิฆเนศองค์เล็กขนาดเท่าเหรียญบาทค่ะ เมื่อสอบถามผู้ป่วยแจ้งว่าในระหว่างผู้สาบานได้อมพระพิฆเนศทำให้พระหลุดเข้าไปในหลอดลม ซึ่งที่ผ่านมาหมอเคยคีบสิ่งของมาหลายอย่างแล้วจากหลอดลมที่คนไข้สำลักลงไปค่ะ